สวัสดีค่ะอาจารย์นกแก้วค่ะ คลิปนี้ จะมาคุยในเรื่องของการรักษาวันนี้มาบอกบุญต้องขอบคุณนะคะศาสตราจารย์ดร.พิเชษฐ์มากๆนะคะ ที่บอกบุญอาจารย์มา อาจารย์เป็นเกี่ยวกับเรื่องมดลูก เป็นหนักๆเลยนะ5 ปี ตั้งแต่คลอดลูกชายคนเล็ก แต่ถ้าเป็นแบบเรื้อรังมาเรื่อยๆก็ประมาณ10 กว่าปีนะคะ แต่เป็นแบบหนักๆแบบเป็นประจำเดือนนี่แบบทำงานไม่ได้เลยนะคะ คือเดินไม่ได้เลย ใส่กางเกงรัดๆก็ไม่ได้นะคะ เป็นประจำเดือนเดินไม่ได้นะคะ มันเป็นแบบนั้นจริงๆนะคะทีนี้ ทรมานจนถึงต้องลงเฟซเลยว่าโอ๊ยปวดเจ็บปวดอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นนะคะ จนต้องบอกว่าพูดสั้นๆก็คือมาเจอท่านด้วยความบังเอิญท่านมาสักคิ้ว เห็นเราเลอเห็นเราแบบเอิกอากเอิกอากอะไรเงี้ยก็กดไหลย้อนก็อธิบายไปแล้วคลิปหนึ่งทีนี้เราก็เลยคุยท่านตรงๆว่าเป็นประจำเดือนแล้วเจ็บ ไม่เป็นก็ไม่ก็เจ็บใส่ส้นสูงไม่ได้เลย คือเดินไม่ได้เลยปวดมากวันๆนึงหาเงินไปให้หมอนวด หาเงินไปให้โรงพยาบาล คือทำยังไงมันก็ไม่หายรักษามาทุกรูปแบบ ยาจีนยาไทยจะต้มจะตุ๋นทำมาหมดแล้วค่ะ ทำมาสารพัดจริงๆ อาจารย์ ถ้าใครติดตามอาจารย์ใน YouTube หรือในเฟซจะรู้ว่าอาจารย์บ่นเรื่องมดลูกมานานหลายปีมาก เจอท่านโดยบังเอิญ ท่านเป็นนักบุญ ท่านเป็นเจ้าของโรงงานทองนะคะ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ทำจากทอง จากพลอยนะคะ คือคนธรรมดาจะมาทำของพวกเนี้ยมาให้คนอะ แล้วราคาประมาณนี้ยาก เพราะว่ามันต้นทุนสูงมาก อันนี้ท่านมีเหมืองมีโรงงานทองท่านเลย ท่านก็เอาตัวพลอยเอาทองเอาแร่เงินอะไรเงี้ยมาสกัดเป็นยา เพื่อบอกบุญน่ะนะคะ ของปลอมตอนนี้บอกเลยว่าทั่ว ทิศเลยค่ะ ของปลอมเยอะมากชั่วโมงนี้นะคะ ที่ขายตามท้องตลาดทั่วไประวังนิดนึงนะคะ เพราะว่าท่านเพิ่งกลับมาขายเร็วๆนี้นะคะ ก็เลยคิดว่า อาจารย์จะลองเราเอามาใช้แล้วดี ท่านเลยบอกว่าตอนแรกผมจะเลิกแล้วนะ แต่ผมจะเอาไปแจกพระเอาไปแจกผู้ใหญ่เลยบอกท่านอย่าเลิกเลยเพราะคนป่วยเยอะมากนะคะ คนป่วยเยอะมากๆเลยค่ะนะคะ เพราะทองคำราคาทองคำยิ่งขึ้นสินค้ามันก็ยังราคาอยู่ที่เดิมจะบอกนะคะเลยบอกว่าท่านเอาไว้เถอะเราจะบอกบุญต่อนะคะ วิธีการใช้ค่ะ วิธีการใช้ มันไม่คือของพวกนี้ต้องป่วยจริง หายจริงถึงมาพูด ไม่ใช่ไปจ้างคนมาโฆษณาได้นะ จะบอกไว้ก่อน ท่านก็อธิบายแบบงงแบบเกรงใจเรา แต่ท่านลูกสาวท่านด้วย แล้วก็อธิบายแล้วท่านก็อธิบายด้วยนะ อันนี้เป็นผ้าอนามัย วิธีใช้นะคะ ผ้าอนามัยก้อน บีบนะคะบีบออกมาเลยค่ะนะคะ มัดเซลล์บีบออกมา ให้มันฉ่ำๆด้วยค่ะ เสร็จแล้วปุ๊บสอดเข้าไปในช่องคลอด ไม่ได้พูดเล่นนะคะ สอดเข้าไปในช่องคลอดได้เลยค่ะ สอดไปในช่องคลอดแล้วก็ปล่อยให้ <coughs> ตัวได้เนี่ยให้มันโผล่มาประมาณนี้ นะคะจากรูช่องคลอด สอดเข้าไปเลยค่ะ ทายาแล้วสอดเข้าไปเลย ตอนแรกตกใจมากว่าเฮ้ยอันตรายไหมอ่ะ มันจะเป็นยังไงอ่ะเอาว่าเอาไหมก็ไหนๆก็ไหนๆแล้วแบบเสี่ยงตายมาหลายขบวนการแล้วนะใครแนะนำอะไรก็ทำมาหมดแล้ว เอาสักอย่างหนึ่งว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น ก็เลยเอาสอดเข้าไป พอสอดเข้าไปเสร็จแล้วนะ2 วันแรกมีกลิ่นเหม็นตกออกมาเลยค่ะนะวันที่3ที่4ที่5โอ้โหคุณดีมากอาจารย์ใส่ส้นสูงไม่เมื่อย ไม่ปวดเอวไม่เมื่อยนะคะ คือพอเราสอดเข้าไปแล้วเราก็ทาตามท้องทาตามหลังนะคะ บริเวณนี้นะคะ ตัวนี้คือส่วนผสมตัวยามีอะไรยังไงบ้างเดี๋ยวจะมีอีกคลิปหนึ่งส่งให้นะคะ แต่อาจารย์พูดถึงเรื่องว่าอาจารย์ทำอ่ะแล้วมันดียังไงบอกวิธีใช้นะคะ ให้สอดหลังอาบน้ำเช้าเย็น ถ้าใครเป็นไม่เป็นมากนะคะใครไม่เป็นมากตกคงตกขาวอะไรอย่างเงี้ยเป็นได้หมด คือทำได้หมดอะตกขาวก็ทำได้ พวกก็ก้อนเนื้อช็อกโกแลตซีสต์หรือมะเร็งก็รักษาได้ค่ะ ลองดูนะคะ แต่ไอ้มดลูกเนี่ยอาจารย์ อันนั้นคืออาจารย์ไม่ได้เป็นมะเร็งจะไม่รู้ แต่ไอ้มดลูกเนี่ยอาจารย์เป็นแล้วอาจารย์รักษาหาย ใส่ส้นสูงได้ ใส่กางเกงแล้วรัดได้ไม่ปวดไม่อึดอัดอีกแล้วนะคะ ก็สอดเข้าไปอาจารย์สอดกลางคืนวันกลางคืนอาจารย์สอดคืนละ2รอบ ลุกขึ้นมาสอดประมาณตี 2ครั้งหนึ่งตอนจะนอนครั้งหนึ่งแล้วเช้าอาบน้ำแต่งตัวสอดอีกครั้งหนึ่งวันหนึ่งอาจารย์ใช้3รอบ ดีมากๆค่ะนะคะ แล้วกลิ่นที่มันตกอับหรือมันเป็นแบบเขาเรียกอะไรนะผู้หญิงอะตกขาวไม่มีเลย คือดีมาก แล้วมดลูกกระชับปกติอาจารย์มดลูกต่ำอาจารย์เอามือแหย่เข้าไปได้2นิ้ว ตอนนี้อาจารย์แหย่ไปสุดอย่างนี้ได้ คือเราไม่ชนเราไม่ปวดแล้วนะคะ ดีมาก ลองดูค่ะผู้หญิงเป็นแบบนี้เยอะพวกตกขาวหรือปวดมดลูกหรือมีปัญหาเรื่องช่องคลอดนะคะ ลองเอาไปใช้ดูค่ะ คือ1,000 กว่าบาทอะค่ะ ขวดนี้นะ1,200 1,200เองนะคะ ราคาเต็มอยู่ประมาณ1,800ทีนี้อาจารย์ก็เลยขอท่านเอามาขายเพื่อบอกบุญ1,200นะคะ ถ้าใครอยากลองไปดูดีก็ไปเสียเงินในแบบโรงพยาบาลเป็นหลักเป็นแสนเป็นแสนยังไม่หายด้วยซ้ำนะคะ อันนี้เราสอดดูค่ะ ประมาณ3วันเห็นผลค่ะ ชัดเจนมากสนใจ inbox มาถามได้นะคะ